โอเคครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมก็ทีนี้งานที่เราจะรับก็คือเป็นงานงานตัวนี้ครับผมนี่ครับผมราคาสุดยอดมากเลยสองแสนนะครับโอ้โหเดี๋ยวรับก่อนเลยเดี๋ยวรับก่อนเลยสองแสนเลยนะงานขุดนี่ อืมได้ดีมากครับโอเคเดี๋ยวเราว่าไปที่แมคโครกันเลย อ๋อแมคโครกับไอ้คันนี้แมคโครกับรถลากเราอยู่ด้วยกันเนาะ นะครับผมโอเคเดี๋ยวดู map ก่อนว่ามันอยู่เมืองไหนโอ้ไม่ไกลไม่ไกลโอเค โอ้เป็นแค่อ่ามีมีแค่งานขุดแล้วก็ ลาดปูนใช่ไหมนั่นนั่นแหละโคตรแพงบอกเลย โอ้แบบว่างานขุดนี่หายากครับผมแต่ว่าถ้าได้นี่แพงมากๆครับผมงานละสองแสนนะครับ สุดยอดมากเลยครับงานขุดเนี่ยไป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  เออเราจะเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้นะผมปื๊บปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน นี่ครับผมโอ้โหถึงแล้วแป๊บเดียววิ่งแป๊บเดียวผมโอเคจอดตรงนี้แล้วกันเนาะ ปั๊บอ่านี่ครับผม จอดไปเลยเอาแล้วมันพังบ้าบออะไรนี่ฮะ โอเคยกลงแล้วผม ชื่อเดี๋ยวต้องสั่งไอ้ตัวกระจกมาลาดปูนด้วยนะรู้สึกว่าเขาน่าจะทำสระว่ายน้ำนะถ้าถ้ามาแนวนี้ถ้ามาแนวขุดนี่ทำสระว่ายน้ำแน่นอนนะผมว่าเนี่ย โอ้ทำไมดึง control ไม่เท่ากันมา โอเคไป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 ขุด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 เราจะเลเวลสิบแล้วนะครับเราจะได้ซื้อแมคโครแคทแล้วนะครับ ทีนี้ก็เจ้าแคทออกงานรัวๆเลยครับทุกคนโอ้โห ดูงานขุดสิทุกคนผมก็ว่ามันแพงจัง โอ้โหคลิปนี้คลิปเดียวต้องจบครับผม คลิปนี้คลิปเดียวต้องจบนะครับแม่ มามามาก็ว่าทำไมแพงจัง โอ้โหสองแสนอะไรขุดดินไปขายดีไหม น่าจะดีนะผมว่าเนี่ยขุดไปขายเนี่ย ตักใส่ดำขายขายขายได้ตังค์เยอะกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราดำมาดีกว่า อ๋อตักใส่ดำขายขายน่าจะเยอะกว่านะครับผมว่านี่ ส่วนตัวนะส่วนตัวนะโอเคเดี๋ยวเราดำไปเลย ป้าบไปโอเค นะครับผม เออเดี๋ยวถอยไปแล้วผม โอ้น่าน่าจะได้ตังค์เยอะนะ <laughs> โอเคมามามาเออแต่อันนี้มันจะกินตังค์เราแล้วอะเอาไงดีวะไม่เป็นไรหรอกปล่อยมันกินไป เออถอยมาถอยมาถ้าเราซื้อแมคโครแล้วเอ่อทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นครับผม เพราะว่าการหากินกับแมคโครนี่เป็นอะไรที่ได้ตังค์เยอะที่สุดแล้วนะครับ หากินกับแมคโครเนี่ยแต่ว่ารถคันนี้แม่งเหมือนขับคุณปู่เลยว่ะ ดูดูดูโอ้โหงัดก็ยาก เวลาบังคับนี่มือนี่บังเต็มจอเลยครับอื เอามามาซูมออกไกลๆเออ ไม่ไหวมือบังครับผมมือบังนะผมจะพยายามขับให้ไวไวๆที่สุดนะครับโอเคมา เริ่มเลยครับผมลุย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 เอาแบบไวๆเนาะ มาเอาแบบไวๆไปเลยเอาแบบไวๆไปเลยฟึบนี่เอาไวๆเลยครับ โอเคเอาเร็วๆเลยนี่แฟบจุ๋ม เออก็ได้อยู่นะได้อยู่อ่า สวัสดีครับได้อยู่ได้อยู่สวัสดีครับนี่ครับผม โอเคเต็มแล้วก็ขายดีครับผมรถละสี่พัน ปั๊มเงินแบบง่ายๆเลยครับ ขุดแบบนี้ทำสระว่ายน้ำชัวร์ครับผม สระว่ายน้ำแน่นอนครับขุดแบบนี้ ไกลเกินไปผมไม่ชอบดูอะไรไกลชอบดูใกล้ๆครับผม นี่ดูใกล้ๆดูใกล้ๆโอเคฟ้าบอือหืออือหืออือหือเนี่ยครับ ชื่อยาวๆยาวๆ โอเคโอ้โหคลิปเดียวจะจบไหมเนี่ยน่าจะจบอยู่มั้ง จบไหมวะ ขุดนานจริงนะครับรถแมคโครนี่ก็เหมือนคุณปู่ครับผมขับช้ามากนะครับ นานมากขุดนานมากแต่ว่ามันไม่ให้ขุดหมดหรอกนะครับมันมันให้ขุดแค่ประมาณครึ่งหนึ่งมันก็จบแล้วภารกิจอ่ะ เราก็ได้ตังค์สองแสน มาใช้ชิวๆแล้วนะครับมาใช้ชิวๆแล้วมาซื้อรถซื้อกับข้าวอะไรก็ว่ากันไปเนาะ เอาทำไมตรงนี้มันขุดไม่เข้าล่ะ ฮะ จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะทำไมมันขุดไม่เข้าเอ๊ะ แหม ขุดไปเรื่อยๆครับผมเนี่ยผมเต็มแล้วก็ขายผมใครอยากทำงานแบบนี้ก็หาได้ครับผมมันจะเป็นสัญลักษณ์รูปแมคโครแบบนี้นะครับนี่นี่เห็นไหมเออจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ขุดได้สามารถเล่นได้ครับผมสามารถทำไปเล่นได้นะ แต่ว่ามันจะเป็นภารกิจที่ขุดนะมันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ภารกิจที่เราสร้างขึ้นเองนะมันเป็นงานของเขานะครับ เอ่อถ้าถ้าจะหางานที่เราจะแบบว่าจะทำเองแบบอิสระมันต้อง อ๋อมันต้อง รู้นิดนึงอ่ะรู้นิดนึงมันถึงจะ หาได้นะถ้าเล่นไม่เป็นมันก็ทำหาไม่ได้หาไม่เป็น อ๋อถ้าใครรู้แล้วก็หาได้ครับผม ไฟ อืมนี่ครับผมเทไป จ้วงไปครับผมตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ผมพยายามขับไวที่สุดอันนี้อันนี้คือเร็วที่สุดของรถแล้วนะครับอันนี้คือเร็วที่สุดแล้วนะ พยายามขับไวที่สุดแล้วนะครับนี่ ได้แค่นี้แหละเออนะครับไวไวสุดแล้วนะครับ นั่นๆเห็นไหมก็มีติดอะไรนิดหน่อยโอ้โห ขับยากมากขับยากมาก แต่ว่าภาพหรือความคลาสสิกนี่ยกให้เขาเลยนะภาคสองเลยยกให้เขาเลย มันเหลือเยอะจังว่าเอ่อเปอร์เซ็นต์ได้เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหยี่สิบสาม ลาดได้กี่นาที ห้านาทีแล้ว อีกสัก หกนาทีเจ็ดนาทีมันจะเสร็จไหมวะเนี่ย โอ้โหแล้วอีรถคันนี้มันก็กากเหลือเกิน ขุดไม่สามารถขุดจ้อๆได้ต้องขุดแบบเอื้อมไกลๆนะครับ แล้วก็งัดเข้ามามันถึงจะขุดได้ ไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะครับไม่ไหวกันเลยเนาะ ว่าไม่ไหวไม่ไหว ขุดไปครับผมงัดทั้งงัดเทครับผมนี่เทเลย เชื่อ มาขุดมาเลยครับผมขุดมาเลยมันดูมองภายในไม่ได้ครับผมไม่ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เนาะ ถ้าดูได้จะดีมากเลยนะครับ เมื่อก่อนนี่ขับไม่เป็นขับโคตรช้านะครับเพราะว่ามันปุ่มใหญ่เนาะ ปุ่มใหญ่มากนะปุ่มใหญ่มาก แต่เดี๋ยวนี้ขนาดขับขับเป็นแล้วขับคล่องแล้วยังยังขับช้าเออ ปุ่มปุ่มใหญ่มันช้าผมปุ่มใหญ่มันช้านะครับ ดูดูดูงัดก็ไม่มา เฮ้ยนายเป็นอะไรของนายนี่ โอ้ทำสระว่ายน้ำชัวร์ผมงานแบบนี้ เจอมาเยอะแล้วสระว่ายน้ำแน่นอน แป๊บอืมสระว่ายเอ่อขุดแล้วขุดเสร็จแล้วก็เทรอบๆใช่ไหม เทอีรอบๆไอ้เนี่ยเฮ้ยสระว่ายน้ำหรือเปล่าผมว่าน่าจะสร้างบ้านนะนะ ไม่หรือเปล่าวะผมว่าน่าจะใช่นะน่าจะสร้างบ้านนะเนี่ย เออ น่าจะสร้างบ้านมั้งครับบ้านบ้านใต้ดินบ้านใต้ดินแน่นอน เออว่ะ ว่าอยู่มันแปลกๆ น่าจะเป็นการสร้างบ้านมากกว่าทำสระว่ายน้ำนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าผมรอรอรอดูอีกทีรอดูอีกทีนะผมรอดูอีกทีตอนเสร็จนะครับ ผมว่าน่าจะมีภารกิจต่อแน่นอนนะผม รอดูอีกทีตอนเสร็จแล้วกันเนาะ แป๊บนี่ผมช่วงนี้ก็เล่นภาคสองรัวๆเลยครับใครที่อยากดูก็ดูให้เป็นเบื่อไปเลย เออ ครับผมดูให้เบื่อดูให้ตาแฉะไปเลยครับผม แหมอยากดูกันนักเอามาดูรัวๆเลยผมลงแบบรัวๆไปเลย คราวนี้นะครับ โอเคเราก็เทไปส่วนเอ่อทางที่ดีคือเราต้องเอาไปวางไว้ด้านนอกกรอบนะครับจอด จอดรถไว้นอกกรอบสีเหลืองอ่ะมันแบบว่าเวลาเทมันจะได้แบบว่า อ๋อเวลามันหกมันจะได้หกนอกกรอบเนาะ จะได้แบบว่า ภารกิจจะได้เดินไปเรื่อยๆเนาะไม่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 ตันอยู่แบบนี้นะครับ จืบจุ๋ม ป๊าบนี่ครับผมขุดไปเลย โอเคเทก็เทนอกกรอบไปแล้วครับผม เทนอกกรอบไปเลยนะครับงัดครับผม ยกขึ้นมานี่ครับผมวางไปครับผม ชื่อจ้วงครับผมจ้วงนี่งัดทั้งงัด <laughs> เออโอ้ว้าว โอเคยาวๆไปครับผมยาวๆไป ก็พูดไม่รู้ก็จะเอ่อไม่รู้จะพูดอะไรดีเนาะ เอ้ยรู้สึกว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะเนี่ยหรือหรือเปล่าวะ โอ้สี่หกเปอร์เซ็นต์ <laughs> ผมว่าน่าจะตัดไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะพอโอ้โห เอ้ยมันมันเอ้ยมันนานจริงนะเนี่ยมันไม่เหมือนภาคสามหรอวะ เออผมว่าน่าจะใช่นะ ภาคสามนี่มันขุดแป๊บเดียวมันก็เต็มมันก็เสร็จนะครับโอเคทุกคน เดี๋ยวขอตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวอ๋อมันจะยาวเกินไปนะนะครับผม เดี๋ยวมันจะยาวมาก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  <laughs> ตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวค่อยมาขุดต่อคลิปหน้าแล้วกันเนาะ อันนี้เอาไปเอาไปห้าหมื่นโอเคครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ